นิทานลาวเลืองพญาเลือกลูกภัยดลนานมาแล้วยังมีเมืองหนึ่งซึ่งมีพญาองค์หนึ่งได้ปกครองภัยฟ้าราษฎรอย่างเทียงธรรม พญาองค์นี้ได้มีลูกสายคนหนึ่งที่มีรูปโสมงดงามทั้งเสลียวสลาดพญาหลายๆเมืองต่างก็ไฟฝันอยากได้เป็นลูกเขยเพื่อปกครองบ้านเมืองแทนตนเองจึงได้ทรงลูกสาวมาให้เลือกแต่จนแล้วจนลอดก็พอมีไผ่ถึกใจจากคนในที่สุด พ่อพญาจึงได้เอิ้นเสนาอามา์มาประสมแล้วก็บอกกับทุกทุกคนว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็แก้สลาม้าหลายแล้วจึงอยากให้ลูกสายมีค่่ของเป็นฟังเป็นฝาแต่ว่าเฮาพระองค์ก็จนปัญญาที่จะหาคู่ให้ลูกสายแล้วพวกเจ้าทั้งหลายเห็นเป็นประการใด เมื่อได้หับฟังดังนั้นบรรดาเสนาอาหมาัดต่างก็พากันว้าวาให้พ่อพญาเปาประกาศหานางสาวทั่วทุกแค้นแดนด,ดินเมืองต่างๆเพื่อให้นางสาวทุกๆหัวเมืองมาสุมนุ่มกันแล้วให้ลูกซ้ายของพระองค์ได้คัดเลือกเอาเป็นเมียพอฮอดเมื่อคัดเลือก บรรดาสาวๆทั้งหลายตางก็พากันแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อให้ลูกชายของพญาเลือกเป็นเมียนางใดที่เห็นลูกชายพยาญายางกก่มาต่างก็ยิ้มแย้มแล้วคิดว่าตนเองจะได้ฮับเลือกแต่จนแล้วจนรอดก็โบมีไผถืกใจจากคนพอพระอ,องค์ชายจะกลับ ก็ได้เหลียวไปเห็นนางสาวผู้หนึ่งอยู่แคมหัวที่ยืนยืดคอเบิงการคัดเลือกอยู่พระองค์จึงได้เอาพวงมาไลัยไปคล้องคอนางเมื่อเหตุการณ์เป็นคือแนวนั้นพ่อพญาจึงได้วางเงื่อนไขออกไปว่าถ้าหากว่านางสาวคนใดคนหนึ่งจะมาเป็นลูกภัยของพญานางคนนั้น ต้องมีความเสียวสลาดลักแหลมและถ้าหากว่านางสาวคนใดสามารถผ่านการทดสอบได้คนผู้นั้นก็จะได้เป็นลูกไพ่พอพญายังเว้าตื่มอีกว่าเดี๋ยวนี้เฮาพระองค์อยากกินน้ำขื่นผู้กับกินซ้นกวงโกด เมื่อบรรดานางสาวได้ยินคือแนวนั้นต่างก็พากันดีโอกดีใจพวกนางคิดว่าแน่นอนบาทนี้เฮาสิได้เป็นลูกไพ่ของพญาแท้แล้วพวกนางต่างก็พากันฮีพนไปซอกเอากระบ้างไปตักน้ำในห้วยแล้วพากันแบกขึ้นภูลงห้วยเมื่อเห็นกุนไม้อยู่ใส ก็พากันเคาะกันต่อยเห็นกระลอกกระแตดที่แลนออกมาก็ได้พากันไลจับจนเหื่อไหลไข่น้อยก้าวถึงนางลาที่ลูกสายพญาได้เอาพวงมาลัยคล้องคอไวเมือนั้นนางโบได้ฮอนโบได้เคืองหยังพอฮอดเมื่อนัดหมายนางก็ย่างลงห้วยงมเอาหอยมากแกง นางได้แตงพาเขา้าเอาไปถวายให้แกพอพญาเมื่อทุกทุกคนได้เหลียวเห็นพาเข้าของนางลาที่มีแต่หอยและเหล่าสาตังก็พากันหัวขวนเพราะว่าพาเข้าของนางสาวแต่ละคนนั้นมีแต่สิน้นแต่ป๋าอาหารที่แ่บๆทั้งนั้น เมื่อพอพญาได้เบิงพาข่าวของนางสาวแต่ละคนแล้วจึงได้กล่าวขึ้นวานางล่าเป็นผู้ที่ถือคับเลือกพอว่านางเฮตตามทีเฮาพระองค์ว่าไว้ทุกประการพอแต่พวกนางสาวได้ยินพอพญาตัดสินเซนนั้นก็ได้พากันเว้าขึ้นวาดูลาพอพญาเหตุใด จึงได้ตัดสินใจเลือกเอานางลาซุ่มผููคาได้ไปเอาน้ำขึ่นภูลงห้วยตั้งหลายข้างหลายเชือแท้แท้และทางได้เอาซิ้นกวงโกฎมาถวายแต่เหตุใดพอพญาจึงได้เลือกเอานางลาพว,วกนางสาวทั้งหลายต่างก็พากันถามเอาเหตุผลกับพอพญาเมื่อเป็นดังนั้นพอพญาจึงได้ตัดว่า อันว่าสินกวงโกดนั่นก็แมนหอยนี่แล้วมันก็เปรียบคือซีนตอนน้อย,อยที่อยู่ในโกดท่านแล้อันว่าน้ำขึ้นภูก็แมนเล่านี้ได้เมื่อเหาดูดมันก็ขึ้นมาจากไหายมาหาปากเหา้าเมื่อน้องสาวทุกทุกคนหู้คำตอบจึงได้ยอมภาพการตัดสินใจของพ่อพญา ดังนั้นนางลาก็ได้แต่งดองเป็นมเหสีของเจ้าสายและได้ปกครองเมืองสืบต่อพอพญายังมีความสุขและความเจริญ